สวัสดีครับ วันนี้มนต์แคนสายขิม เรามาให้อาหารปลากันครับ
โอ้นี่มันปลาสะโดเต็มเลย
โอ้สะดวกอะไร นี่
อืมคุณเหรอคุณเหรอ
พี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอผมอยู่ใน EP แรกเลยนะครับ
ใครถามครับ ใครถาม ไม่มีใครถามเลยครับ
ผมเสนอหน้าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวให้อาหารปลา
ชื่อสายขิมใช่ไหมคะ
ให้อาหารปลาเร็ว
วันนี้มาทำอะไรคะ
ให้อาหารปลา ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาค่ะ
ปิ้วไปแล้ว
ทำไมรู้สึกว่าอาหารปลามัน
น่ากินนะ
มันหอมทะลุแมสอะ
ซื้ออาหารมาปุ๊บ ซื้อนมมาด้วย นั่ง นั่งดูปลากินขนม เป็นไงอ่ะ
หย่อนไปกินไป
เออ
อันนี้ปลา
มันไม่ลง
โอ้มันคือตุบอ้วนแท้ซ็อกเกอร์ไหม
ซ็อกเกอร์นี่ป่าทำลายระบบนิเวศด้วยเนี่ย
ปลาเข็ง
ใช่
นี่
เข็งเหรอ
ปลาเข็งหน้าตัวเนี่ย
อย่างซอยน่ะ
พวกปลาสะโดไม่หลายเนี่ยวะ
ชะโดนี่ alien species เลยตัวเนี้ย
อันนี้ก็ทำลายระบบนิเวศคือกันสะโด
กินบนเลือกอะ
เอาเหรอ
ตอนนี้มันคือว่าเห็น
ยกมือยกมือทุกคนนะเข็มเข็ม
มานี่มาอยู่กับป้าถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่ว่าสะโดอยู่นี่แม่งคุ้นชิบหายเลยแต่แต่มันกินจนอิ่มเลยล่ะ
มึงมึงโตไหม
อืม
อ้วนหรือยังเนี่ย
ซักเกอร์ยังอ้วนเลยอะ
ว่องหนู
เห็นปลา
ปลาอ้วนมาก
เออซ็อกเกอร์มัน
ให้อาหารปลาหรือยังคะ
คืออ้วนค่ะอ้วนแน่ทะลุ
ทำลายระบบนิเวศเลยซักเกอร์เนี่ย
ให้อาหารปลาแล้วค่ะ
อันเนี้ย
กับปลาสะโดปลาสะโดมันกินเนื้อกินลูกปลา
ปลาเยอะมากเลยครับ มีปลา
แต่ว่าอยู่นี่มันอาจจะเยอะปลาเยอะจนแบบสะโดแบบไม่สนใจแล้วนะ
มีปลาดุก
มนแคน
แล้วก็ปลา
เยอะขนาดนี้มนแคนไม่ราดนมให้เขาเลยเหรอ
ปลาเข็ง อันนี้ปลาเข็ง
ใจเย็น
ปลาดุกน้อย
เห็นไหมมันกินอยู่ข้างนอกหนู
ไม่น่าฉวายนะพี่ว่ามันจะเป็นบึกปลาบึกมากกว่านู่นน่ะปลาบึกเลยบึกทั้งนั้น
มันลอยดู โอ้
โอ้ซ็อกเกอร์ไหมอ้วนขนาดได้ว่ะพูดน่ะ
ระวัง
โอ้โหตะเพียนตัวเท่านี้
มนแคนอย่ามาโยนตรงนี้มันเยอะเกินไปแล้วครับ
พี่อ้นโยนไปไกลๆหน่อยสิ
เดี๋ยวมันจะไม่กินครับ โยนไปไกลๆครับ
ดูดินะ ดูตัวดูตัวนั้นสโนตัวนั้น
โยนไปไกลๆหน่อยสิลูก
ตัวลายลายๆอะ
ไหน
พี่ตัว
นู่นนู่นไปแล้ว
พี่ตัว
เห็นไหม
ลงไป
ไหนปลาไหน
มีนมไหม
นี่
น่ากินเลย
อันนี้ปลาซักเกอร์
เรามาทำบุญแหละ
ปลาซักเกอร์ครับ
ดู
เราจะดำน้ำลงไปดูปลากันนะครับ
โอ้บึก
ดำลงไปแล้วครับ
ปลาบึกทั้งนั้น
ได้เหรอ
ได้ดิหนูเอาไปดำน้ำมาแล้ว
นี่นะ
เออ
มันจะมาตอดกล้องบ่
ตอดก็ให้มันตอดละแม่
เอาลองกูลองดู จุ่มน้ำจุ่มน้ำด้วย
บ่บ่
ดำได้
มันสิเบิดย่างผมเองมันจะห่าง
ให้หนูเอาไปดำมาแล้วจริง
บอกจะโดนมันสิกัดเอา
อีพี่แหลกเจ๋งนะ ก็ดูแม่งมันกัดบ่เลือกหนาเลยนะ
ๆอ๋อไม่เห็นคน
เอ้ากินบ่ในปลาเกิดหืม
ลมเย็นๆแล้วป้าก็ง่วงแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตอนเช้าน่าจะเย็น
ตัวมันเริ่มเลย
บรรยากาศลมรื่นมากที่นี่
บ่อเนี่ยปลาเหรอมัน มันยัดเยียดอัดเยียด สัตว์เปียดกันเกินไป
พี่อ้วันร้องเพลงให้ปลาฟังหน่อย
ปลาหลายปลาหลายเกินไอ้อ้วนน่ะ
หันไปหาปลาด้วย อ่าหนึ่งสองสามสี่
A B C
เอาร้องต่อ
I J K L P U V W X Y and Z. Now I know my
โอ้ขึ้นมาทีละ ขึ้นมาทีละฝูง
ปลามันเดี๋ยวฟังเพลงดึงดันน่ะ
เบิ่งได้ เฮ้ยเบิ่งได้ขึ้นมาทีละจุ่มเลย
เอาเกมร้องเอ้ยแค่ร้องเพลงหน่อย
เบิ่งได้
ดึงดัน
กูนะขี้กัน
เอา A B C ใหม่
หนูเฟี้ยงลงนู้นสิหนูมาเฟี้ยงลงเลยอ้าว
เออ แกนโยนไปไกลๆ มันเยอะเกินไปลูก เอาไม่ร้องเพลงเหรอ
เบิ่งว่าเนี่ยเบิ่งจุ่มมัน
อือหือ้
โอ
นอนด้วยอ่ะ
เรียกว่านอนตีพุงเลยเนี่ยสองสามตัวเนี่ย
อ้วนครับเนาะ
อ้วนมาก คืดเลือดอยู่
ขนาด ขนาดปลาซักเกอร์ก็ยังอ้วนเลย
พ่อจมไปเลย
ฮะ
พ่อจมไปเลย
อาจมเลยเหรอมันจะไม่พังเหรอลูก
ไม่พัง
เบิ่งด้วยเบิ่งด้วย
พังตัวแล้ว
อันนี้ก็ซ็อกเกอร์
พ่อ
อันนี้ของน้องหวานนะ
อันนี้ก็ซ็อกเกอร์
อ๋อ
พ่อเอาจมไปเลย
เออเฮ้ย
ยูทูบเบอร์ก็น่าซื้อมา
พ่อเอาจมไปเลย
เอาจมลงไปเลยเหรอ
ได้
ให้มันชนปลาเลยอะนะ
พ่อเอาจม
ปลาเยอะครับที่นี่ โอ้ มีปลาตายด้วย อันนี้พี่ดุก พี่ดุก มีพี่ดุกด้วย
มนแคนให้ขนาดนี้ภาพลบดูดิมนแคนให้เป็นตับเลย
โทรศัพท์ไหม
ดูดิมนแคนให้เป็นให้เป็นตับเลย
เอ้ยพี่คอยมาเอื้อมดิ
ถือนะมันหลุดมือเหรอ
หลุดอะไรล่ะโยนลงไปเลยไหม
โอ้ยให้เป็นตับเลยคุณน่ะ
เอาพี่คอยพี่คอย ต้องจิ้มหน้าจอทีหนึ่งบอก
อืม
อ๋อ
แม่เอาเอง
สวัสดีค่ะทุกคน
พอแล้ว
ขณะนี้นะคะ เราอยู่กันที่
เนี่ยน้องลูก
อ่างเก็บน้ำอะไรนะ ช่องมะเฟือง ใช่ไหมคะ
ใส่ครีมด้วยใส่ครีม
โอ้โยนไกลๆค่ะพี่มนแคน
ก็เจอปลาฉลามเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะนั่นนั่นนั่นนู่นปลาฉลามเห็นปะนู่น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 อ่ะลงไปแล้ว
อันนี้คือวิวเขานะคะ สถานที่แห่งนี้อยู่ที่หนองลีนะคะ บ้านบึง นี่ของพ่อ ว้าว
บ่ทายใกล้เนาะ ทายไกลนะ ดู ดูมึง
เชิญต่อ
มัน มันตีลังกากินเลย
เอาสองอัน
สุดยอด
มันตีลังกากินเลยอะ
เอา
เทคนิคขั้นเทพ
ฉีกเลยฉีกฉีกแล้วก็ทิ้งทีละนิด
เอาใส่ขีม
เอาอีก
แคนแบ่งให้น้องด้วย แบ่งให้ใส่คิมด้วย
ไหนแบ่งให้น้องโอเค
โอ้ซ้ำนี่
ไปหวาน
ไปขวาน
เอาจมไปเลยแม่
อ่ะจม อ่ะ
ไม่กล้า
แล้ว
เดี๋ยวค่อยจมก็ได้แล้วมันจะไม่ถึงหน้า
มันถึงเอาดำลงไปเลยครับ
โอ้ย
มีนกกระเรียนด้วย
นกกระเรียนด้วย
ปืน
โอ้ นกเต็มเลย
มันช่วยกันต่อครับ เอา
โอ้ระวังเลย
มืดแล้วไหม
จังหวะ
โอ้โห แก๊งนี้
มองไม่เห็น ไกลเกินไป
แก๊งจุ่ม
สามัคคีชุมนุม
เอาเอาไปดิ
จุ่มกันอยู่
แม่เอาจมไปเลย
โอ้โห ดูสิ
จุ่มหายเนาะผมมีประโยชน์เลยนี่เนาะ
พ่อเอาจมอีกสิ
อยู่กิน
โอ้โห กี่ตัวเนี่ย สี่ตัว
อยู่กินงบภาษีประชาชนนี่คือบ่มีประโยชน์หยัง
ให้ปลาใช่ไหม
พ่อเอาจมไปเลย
หมดแล้วลูก
เอามันจะพังแคน
เรียกแม่ด้วย
พูดอะป่าไงอะมัน
ตายเยอะไหมคะชอบไหม
ปลาบึกตัวทอด
เขตอภัยทาน
โอ้ยบงปลาตะเพียน
น้องสายขิม
ปลาตะเพียนตัวเป็นโล
ให้อาหารปลาแล้วใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าแล้ว
ร้องเพลงให้ปลาฟังหน่อยค่ะ
อะไรอะ
แคนอย่าไปจับ ไม่จับพื้น มันสกปรกเห็นไหมเนี่ย
ตูนเอาลูกเข้าไปหนุ่มข้างในบน
อืม
มาพี่ถ่ายรูปไหม
ศาลา
แตะขอบฟ้า
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ ไปถ่ายกับพ่อก็ได้เอาพี่หนิงมาดิ
โอ้
ไม่อยากออกกล้อง สภาพไม่อยากออกกล้อง
เอาพี่ยืนตรงนี้เอาวิวนั่นแหละอย่าไปไกลอย่าไปไกล
ให้มันสมกับไอโฟน.